สวัสดีครับพี่น้องป้าป่ายสุขุสุขคนมือนี้กะ มาหอดบ้านแล้วอีกคลิปนี้ก็มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง แต่ว่ามานำหาลูก ก็นำหายายทวด ยายทวดบ่อยู่บ้านว่าซั่นได้ยินข่าวว่า ยายมาอยู่อีกหลังหนึ่งแล้วว่าซั่นหลานเขยกับหลานสาวบ่อยู่แค่8-9 มื้อ10 มื้อนี่ยายทวดหนีมาอยู่ในเฮือนเลยว่ะพี่น้อง ยายทวดหนีมาอยู่ในเฮือนหลังไง อัน ในบ้านในหมู่บ้านเลยพี่น้อง แล้วมาอยู่เฮือนเราเลยบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งกันว่า เราก็เลยมาอยู่นี่ คือหนีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือหนีแพ้วๆมันอยู่ทางผีเนาะ มานำหายายทวดเด้ กับลูกข่อยเด้ เออ ได้ยินข่าวว่ามาอยู่พี่ว่าซั่น ได้ยินข่าวยายทวดมาอยู่พี่ว่าซั่น เก็บของหนีหมดเลย บ่มีของเลย เออ มาอยู่พี่ยังไงเนี่ยโอ้ยทีมผู้ใหญ่บ้าน Finland ซ้ำ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปดูกัน ไปดูกันไปดูกัน สวัสดีครับ
ไปเลยไปหาคุณพ่อเลยค่ะหนูกำลังกินข้าวพอดีค่ะ
ปาด
ไปเลยลูกสาวใคร
ปาด คือคักแท้วะ
โอ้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 
คนกำลังกินข้าวอยู่
อันอ้าปากค่ะลูก
แซ่บปะจ้า แซ่บปะจ้า กินน้ำยังล่ะนะ
กินเขากับต้มปลาต้มเขาใส่ปลา
เต็มข้างอยู่
อุ้ยว่าซะ ต้องไปหาเจสูกันลูก
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ทุจ้าเรียงคะทุจ้าก่อน ทุจ้าสาธุก่อน
เออไว้เจอกัน หมด
อ่ะ เขาเบื้องหน้าเนี่ยเขาเบื้องหน้าเนี่ย ฮะหน้าใหญ่ๆนี่
แม่แม่มาซะ อ่ะเบิ่งปลาใส่ปลาให้ก่อนลูกบ้าง
อยู่น้ำปลาคือกินข้าวดีแท้ลูก ฮะ ทำไมอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ค่อยกินเลยลูกฮะ
หนูกินแซ่บค่ะอยู่กับป้าหนูกินแซ่บค่ะ
ยายถวดไปใส่ยายถวดนะ
ยายถวดเพิ่นเมื่อเฮือนหลังสีน้ำเงินเลย
เอาไปได้อยู่หลังนี่เตี๋ย
เพิ่นว่าอันบันเทือนอันเพิ่นจังสิอันเที่ยวไปเที่ยวมาเอาเพิ่นว่า
เตี้ย
เพิ่นว่าย่านอัน
เห็นแตะแปดแม่ลายนึกว่าหนีไปใส่ดอกใช่ไหม
เพิ่นว่าย่านอันคุณแม่นอนนี่ตามมานอนหันว่าซั่นเพิ่นย่านมันหลายคนว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นอันเลยมาพักที่บ้านมาเก็บ
FC ก็เลยสงสัยก็เลยพามาดูมาตามหายายทวด ไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
บ่
ไม่ได้มาอยู่น้อยตาบอ
บ่
โอ้ ไปอยู่หลังนี่
ไปอยู่หลังคุณ
ไปอยู่หลังส่วนตัวเพิ่น
แมน
ใกล้หลานสาวกับอัน
เพิ่นว่า
ลูกสาวเพิ่น
เขาไปส่งก็ก่อนนะเพิ่นว่า
โอ้ตุ๊ตะ แม่แม่อยู่ไหนแม่น่ะ
ให้น้ำเมียได้มาหันเดี๋ยว
เตี้ยแม่ไปแล้วบ่แม่ไปแล้วบ่
เมื่อน้ำพอเจ้าเด้อ
บายบายแม่ไปบายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวไปเสียงไปให้งางานซื้ออึกให้น้องเขาคือ
วันนี้ใครนอนกับพ่อกับแม่คะยกมือขึ้นเลย ยกมือขึ้น ส่งจูบโอ้ส่งจูบ
ส่งไปตัวจีบด้วยอะไร
ขอแน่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 บัว
หายหัว
วันนี้น้องมาเล่นด้วยเหรอลูกวันนี้น้องมาเล่นด้วยเหรอ
หายหัว
แพงเบิร์ดแนว
ไหนน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
ผู้ไหลมีดอกผู้ไหลมีดอก
น้องมาเล่นน้ำพี่น้อง
น้องน้องน้อง
น้อง
หยาดอู้กันหยาดที่นอนกันหยาดป่าหยาดย่ายกัน
ใครจะกลับบ้านคะ <laughs> ใครจะกลับบ้านคะ
เอาไปไปป่าของลูก
นาริตาจ๋า
ส่งกลับบ้านส่งจูบป่าจากไหนบ้านเนี่ย
ส่งจูบแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอคะ
น้องเมียนระเบิดนี่
นอนแล้วตื่นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
โอ้ยนึกว่ายายทวดมาอยู่กับนาริตาเว้ยบัดได้แท้อยู่ข้างในหลังพุ่นตัวนี่
เอ๊ะถั่วเสียดิ
กลับแล้วเหรอ
ยายทวดเสีย
เอ๊ะถั่วเสีย
กลับแล้วเหรอ
มันอยู่พี่
No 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 hey hey hey
เพิ่นมาเสาร์นี่เพิ่นว่าอันยา
Give me five Give me five
อันยามาพายเข้ามาแบบเพิ่นกันเลยไปนอนสักวันมาแบบ
อ๋อเอ้ยเอ้ย
หนู
นั่นนั่นนั่น
ขอหน่อยดี
อย่าไปผมขี่มือเขา
เอาคืนมา
เนี่ยมามามา
โอ้
เอาไปให้พ่อไปให้พ่อใส่ถุงไว้เลย
ให้พ่อ
เจ้าให้มันถือ
มานี่มา
ไปค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พอแล้วหายแล้ว หายไปแล้วที่ใส่บาทเหนียวหมดแล้ว โบเบโบเบโบเบ
จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
ไหนใครจะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
บายบายก่อน
นาริตาจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
ใครกลับบ้านบายบายเอาอะไร
เอามา
เอามา
ยายทวดนอนอยู่หลังข้างในพี่น้อง
เอามา
หลังน้องเคสอ่ะ
ดูอะไร
เอาไม่อย่าง
ยายทวดไปอยู่บ้านน้องเคส
จะดูกล้าๆเหรอ
กลัวคุณแม่นกไม่มีที่นอน
มา
ก็เลยเอาห้อง ให้คุณแม่นกนอน
คนเฉือคน
จับมือใส่
ดูอะไร
หนูนาริตา
ฮอดบ้านแล้วจ้า ไปรับลูกพี่น้อง ไปรับน้องนาริตะมา น้องนาริตะกลับบ้าน รับตุตะกลับบ้านจ้า พาไปเดินเล่นจ้า อ้อมออฟฟิศจักหน่อยจ้า ไม่เจอกันตั้ง2 วันคิดถึงจังเลยค่ะ ไม่เจอกันตั้ง2 วันคิดถึงจังเลยค่ะดึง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  คิดฮอดเด้คิดฮอดเด้ น้องตู้ตะแสงทองฟินแลนด์ น้องตู้ตะแสงทองฟินแลนด์ <laughs> พี่น้องป้องปาย สุขูสุขคน สุขูสุขคนนะคะนะ กลับบ้านแล้วไปเที่ยวมาตั้งหลายวันเลย มีใครคิดถึงน้องนาริตะหรือบ้างไหมเนี่ย หรือเปล่าเนี่ย เสียงใครตัดหญ้าอยู่นั่นนะลูกฮะ เสียงใครตัดหญ้าคะ หนูมาเดินเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดูแม่ต้อยหดน้ำผัก หดน้ำต้นไม้ หลังออฟฟิศค่ะ หลังออฟฟิศ หลังออฟฟิศ ยามเย็น คุณย่าจะมา นอนที่ห้องนี้นะครับ ยาลิตาสิมนอนห้องนี้เพิ่นอยากนอนข้างล่างเพิ่นอยากบรรยากาศเพิ่นว่า แม่คุณน้องเทื่องยายทวดบ้าน เพิ่นเมียนหออย่างดีบ่แม่จะนอนข้างล่างนี่แหละอาศัยมันจะมีห้องน้ำในตู้พะนะ พอดีโกกีอัน สิกลับอุดรแล้วไปเรียนหนังสือต่อแล้วห้องนี้ก็สิว่างคุณแม่ก็สิมานอนเล่นอยู่นี่พี่น้อง คุณแม่ก็มานอนห้องนี้ ห้องนี้คือบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีมากบอกเลยว่าถ้ามานอนห้องนี้คือตอนเช้านี่คือสดชื่น วิวดี วิวดีมาก